ธรรมะสวัสดีนักเรียนนะครับชั้นประถมปีที่ที่สี่นะ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นวัน พฤหัสที่สิบแปดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาดูการบ้านที่ให้ไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดนะครับ อ่า หน้าสี่สิบสองหน้าสี่สิบสองนะ เป็นเล่มที่สองเทอมใช้กับเทอมที่สองนะครับหน้าสี่สิบสอง อ่ะเรามาดูซิว่า นักเรียนทำ ทำการบ้านกันถูกไหมครับ อ่าข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง สี่ร้อยหารด้วยสองร้อยครูก็ อธิบายนักเรียนฟังไปแล้วว่า เราควรจะ ไอการหารเนี่ยมันหมายความว่า อย่างสี่ร้อยเนี่ยหารสองร้อยมาจริงๆแล้วมันก็หมายความว่า สี่ร้อยแบ่งออกเป็นกี่ครั้งครั้งละสองร้อยเนี่ยจะจะแบ่งออกเป็นได้ทั้งหมดกี่ครั้ง สี่ร้อยแบ่งออกเป็นสองร้อยคือตัวหาร จะได้กี่ครั้งสี่ร้อยก็ใช้สองครั้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเอาสี่ร้อยตั้งเอาสองร้อยหาร ก็จะได้สองครั้ง ทีนี้การหารถ้าถ้ามันมีศูนย์ศูนย์เนี่ยเราตัดศูนย์เราตัดศูนย์ไปซะ ตัวตัวตั้งมีสองศูนย์ตัวตัวหารมีสองศูนย์ก็ตัดไปอย่างละสองศูนย์ เพราะฉะนั้น ก็เหลือสี่หารสองเท่ากับสองนั่นเอง อ่ะมาดูข้อสองนะครับข้อสองก็จะกลายเป็นว่า หนึ่งพันสี่ร้อย หารด้วยเจ็ดร้อย ถ้าถ้าคิดอย่างในใจก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยแบ่งออกเป็นครั้งละเจ็ดร้อยเนี่ยจะได้กี่ครั้ง ก็ได้สองครั้งนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราตัดศูนย์ไปซะอย่างละสองตัว ตัวตั้งสองตัวตัวหารสองตัวตัดศูนย์ทิ้งไปเพราะฉะนั้นก็เท่ากับสิบสี่หารเจ็ด ก็จะได้เท่ากับสองครั้งเหมือนกัน ต่อไปข้อที่สาม มีเงินอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย หารสามร้อยครั้งละสามร้อยจะได้กี่ครั้ง ก็จะได้สาม ห้า สิบห้าก็ห้าครั้งนั่นเอง ถ้าเราตัดศูนย์อย่างละสองตัว ก็เท่ากับสิบห้าหารสาม ก็เท่ากับสิบห้าแบ่งแบ่งครั้งละสามเนี่ยจะได้กี่ครั้งได้ห้าครั้งนั่นเอง ต่อมาข้อสี่ สองพันเจ็ดร้อย หารด้วยครั้งละเก้าร้อย จะได้กี่ครั้ง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดก็จะได้สามครั้ง แต่ถ้าเราตัดศูนย์ทิ้งไปซะอย่างละสองตัว ยี่สิบเจ็ดหารเก้าก็จะได้สามเช่นกัน ต่อมา ยากขึ้นมาหน่อยข้อห้า เจ็ดหมื่นสองพัน หารด้วยแปดร้อย อันนี้เราตัดศูนย์ เลขมันเยอะตัดศูนย์ซะอย่างละสองตัว ส่วนตัวตั้งเนี่ยมีศูนย์สามตัวศูนย์จะต้องเหลือหนึ่งตัวเพราะว่า ศูนย์ตัดได้แค่อย่างละสองตัวนะเพราะนั้นตอนนี้ก็เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบหารด้วยแปดนั่นเองก็จะได้ เจ็ด แปด เก้า เจ็ดสิบสองได้เก้าศูนย์นั่นเองตอบเก้าศูนย์ต่อไปข้อหก สี่หมื่นสองพัน หารด้วยครั้งละหกร้อย เอาหกร้อยออกจาก สี่หมื่นสองพัน เนี่ยได้ทั้งหมดกี่ครั้ง ได้เจ็ดสิบครั้งครับ ตัดศูนย์อย่างละสองตัวก็จะเหลือสี่ร้อยยี่สิบหารด้วยหก หก เจ็ด สี่สองได้เจ็ดได้เจ็ดศูนย์นั่นเองนะตอบเจ็ดศูนย์ อ่าสรุปแล้ว ข้อที่หนึ่งอ้าวทวนอีกทีหนึ่ง สี่ร้อยหารสอง ก็จะเท่ากับตัดศูนย์ทิ้งไปมันก็จะเท่ากับสี่หารสองเท่ากับสอง มาข้อสอง เปิดหน้าสี่สิบสอง ข้อสอง พันสี่ ตัดศูนย์แล้วมันก็จะเหลือสิบสี่หารเจ็ด สิบสี่หารเจ็ด ก็จะได้สองครั้ง ต่อไปข้อสาม พันห้า หารด้วยสามร้อย ตัดศูนย์ทิ้งอย่างละสองตัว มันก็จะเหลือ สาม ห้าสิบห้า ได้ห้าครั้ง ต่อไปข้อสี่แล้วข้อสี่ก็จะเป็น สองพันเจ็ด หารด้วยเก้าร้อยตัดศูนย์อย่างละสองตัว ตัดศูนย์อย่างละสองตัว ครูพูดช้าหน่อยเพราะว่ามีนักเรียนเข้ามาเรียนด้วยคนหนึ่งนะ
เห็นไหมเขาใส่เลข
ก็จะตัดศูนย์อย่างละสองตัวก็จะเป็นเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดได้ได้สามครั้ง
รู้เรื่องไหม
ต่อไปข้อห้า ตัดศูนย์ ข้างหน้าสองข้างหลังสอง ได้อย่างละสองเองข้างหน้าสองข้างหลังสอง เอาแปดไปหารเจ็ดสิบสอง แปด เก้า จะได้เก้ากับศูนย์ ได้เก้ากับศูนย์เป็นคำตอบ ต่อมาข้อหก ก็จะเป็น สี่หมื่นสองพัน หารด้วยหกร้อยตัดศูนย์ได้อย่างละสองตัว เพราะตัวหลังมีสองตัวศูนย์นะตัวหน้ามีสามก็ตัดได้สองตัวหลัง ก็จะเหลือสี่ สี่ร้อยยี่สิบหารด้วยหกหารด้วยหก ก็จะได้เจ็ดศูนย์ครับ ผ่านข้อหนึ่งไป ทีนี้มาถึงข้อที่ ข้อที่สาม ข้อที่สามนะครับเฉลยข้อสามนะ อย่างพันสองตัดศูนย์ไปสองตัว สองร้อยตัดศูนย์ไปสองตัว ก็จะเหลือ สองไปหารสิบสองได้ สองอะไรเป็นสิบสอง สอง หก ตอบหกครับ ข้อหนึ่งตอบหกไปแล้ว ต่อมาข้อสองตัดศูนย์หลังสองตัว หน้าสองตัว เอาสามไปหาร สามอะไรเป็นสามสิบหกก็สามหนึ่งสาม ได้สามหนึ่งสาม สามสองหกก็จะตอบสิบสองใช่ไหมตอบสิบสอง ต่อมาข้อสาม ก็จะตัดศูนย์ด้านด้านละสองตัวเช่นกันตัวตั้งสองตัวตัวหารสองตัว ก็เป็นสามสิบหกหารสี่ สี่เก้าสามสิบหกตอบเก้า ตอบผลลัพธ์เก้า ต่อไปข้อสี่ ตัดศูนย์อย่างละสองตัว ก็จะเหลือห้า ยี่สิบห้าหารด้วยห้า ห้าอะไรเป็นยี่สิบห้าก็ห้าห้า ผลลัพธ์ก็คือห้านั่นเอง ต่อมาข้อห้าต่อมาข้อห้านะ สองหมื่นสี่พัน หารด้วยหกร้อย ตัดศูนย์ได้อย่างละสองตัวเพราะตัวหลังมีสองตัวตัวหน้ามีสามตัดได้สองตัวหลัง ก็จะเหลือสองร้อยสี่สิบหารหก หกอะไรเป็นยี่สิบสี่ หกสี่ ได้สี่ศูนย์ครับ ผลลัพธ์ก็จะได้สี่ศูนย์ข้อห้า ต่อมาข้อหก ตัดศูนย์อย่างละสองตัวเท่านั้น ก็จะเป็นสี่ร้อยเก้าสิบหารด้วยเจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นได้เจ็ดกับศูนย์ตอบเจ็ดกับศูนย์ ต่อมาถึงข้อเจ็ด ตัดศูนย์ได้อย่างละสองตัว เหลือแปดร้อยสิบหารด้วยเก้า เก้าอะไรเป็นแปดสิบเอ็ดก็เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด เป็นเก้าศูนย์ตอบเก้าศูนย์ครับ ต่อมา เจ็ดหมื่นสองพัน หารด้วยแปดร้อย ตัดศูนย์อย่างละสองตัวเช่นกัน ตัดศูนย์อย่างละสองตัว ก็จะเหลือเจ็ดร้อยยี่สิบหารด้วยแปด แปดอะไรเป็นเจ็ดสิบสอง แปด เก้า เจ็ดสิบสองแล้วเหลือศูนย์ตัวหนึ่งก็กลายเป็นเก้าศูนย์ ตอบเก้าศูนย์สรุปแล้วนะ ข้อหนึ่งตอบหก ข้อสองตอบสิบสองดูสักทีข้อสามตอบเก้า ข้อสี่ตอบห้าข้อห้าตอบสี่สิบ ข้อหกตอบเจ็ดสิบ ข้อเจ็ดตอบเก้าสิบ ข้อแปดตอบเก้าสิบ อ่าจบแล้วสำหรับข้อสาม ต่อไปเป็นโจทย์ปัญหา นภาบริจาคเงิน แปดพัน บาท ซื้อเก้าอี้ตัวละสองร้อยบาท เงินบริจาคของนภาซื้อเก้าอี้ได้กี่ตัวนั่นก็คือหารนั่นเอง อันนี้ก็เอา แปดพัน หารด้วยสองร้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้เธอจะต้องตอบว่า เงินบริจาคของนภาซื้อเก้าอี้ได้ แปดพัน หารด้วยสองร้อยก็เท่ากับตัดศูนย์อย่างละสองตัว สองไปหารแปดสิบก็จะได้สี่สิบตัว ตอบสี่สิบตัว ตอบว่าเงินบริจาคลอกมาจากโจทย์นะ ลอกมาจากคำถามเงินบริจาคของนภาซื้อเก้าอี้ได้สี่สิบตัว ต่อมาข้อที่สองสิริออม เงินได้เดือนละห้าร้อยบาท ได้เงินรวมทั้งหมด สี่พันห้าร้อย บาท สิริ สิริออมเงินเป็นเวลานานกี่เดือน นะเดือนหนึ่งได้ห้าร้อยก็ต้องเอาห้าร้อยไปหาร สี่พันห้าร้อย ข้อนี้ตัดศูนย์อย่างละสองตัว ก็จะกลายเป็นว่าสี่สิบห้าหารด้วยห้า สี่สิบห้าหารด้วยห้า ห้าอะไรเป็นสี่สิบห้า ก็ห้าเก้า เพราะนั้นข้อนี้ตอบว่า สิริออมเงินเป็นเวลาเก้าเดือนครับ สิริออมเงิน เป็นเวลาเก้าเดือนด้วยกันครับ ตอบเก้าเดือนนะ อ้าว ข้อหนึ่งข้อหนึ่งตอบซื้อเก้าอี้ได้สี่สิบตัว ข้อสองตอบเก้าเดือน เอาเป็นว่าจบกันแล้วสำหรับการบ้าน สำหรับวันนี้ก็จะมาขึ้น หน้าสี่สิบสี่ เป็นเรื่องของการหารนะเป็นเรื่องของการหาร หน้าสี่สิบสี่เป็นเรื่องของการหารนะครับหน้านี้ครูจะให้ นักเรียนทำเป็นการบ้าน นะครับ จะให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะครับหน้านี้ อ่า หนึ่งร้อยแปดหารเป็นตัวหารนะหารด้วยเก้าร้อยเจ็ดสิบอันนี้ก็นักเรียนก็ตั้งหารตามตัวอย่างเลย นะถ้านักเรียนงงนักเรียนก็ดูตัวอย่างหน้า สี่สิบสาม นักเรียนเรียนกันมาแล้วทั้งหมดแหละ ตั้งแต่ชั้นประถมปีที่สามแล้ว อ่ะทีนี้มาถึงข้อสอง ข้อสองใหญ่ ข้อหนึ่งก็หารธรรมดานะนักเรียนเติมสิ่งที่เป็นตัวหารนี่ทำการบ้านนะ ทีนี้มาข้อสอง มาข้อสองเนี่ย ครูจะทำให้ดูข้อหนึ่งก็คือข้อหนึ่ง ข้อย่อย สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง หารด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสอง เท่ากับค่าของจอจาน นั่นก็หมายความว่า ตอนนี้มันจะยากขึ้นมาก็คือนะ ตัวหารเนี่ยมันจะมากกว่าสุดคูณที่เราใช้อยู่ เราใช้สุดคูณถึงแม่สิบสอง ถ้าในสมุดก็จะมีแม่ยี่สิบห้า แต่เราใช้แม่สิบสองเป็นหลักนะถึงแม่สิบสองแต่นี่มันกลายเป็นว่าหนึ่งร้อยสามสิบสองเนี่ยมันไม่อยู่ในแม่คูสุดคูณแล้วมันเกินเพราะนั้นเราก็ต้องต้องคาดเดาคะเนคำตอบอ่ะเราก็ตั้งแบบนี้ครับ อ่ะตั้งแบบนี้นะ เอา สองพัน หนึ่งร้อยสิบสอง ตั้ง แล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสอง อ่ะ นักเรียนทำพร้อมกันกับครูเลยนะ ทำสักข้อหนึ่งคือข้อสองข้อหนึ่ง ข้อสองใหญ่ข้อที่หนึ่ง อ่ะ เราก็ตั้งเอา สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ตั้ง เอาหนึ่งร้อยสามสิบสอง หาร หนึ่งร้อยสาม การหารเราก็จะหารสามตัวแรกก่อนครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หารสองร้อยสิบเอ็ดก่อน ปรากฏว่าถ้าสองครั้งเนี่ยมันได้สองร้อยหกสิบสี่มันเกินเพราะฉะนั้นได้หนึ่งครั้ง เราก็ใส่เลขหนึ่งไว้ตรง เหนือสามหลักแรก เห็นไหมก็สามหลักแรกก็จะไปจบที่เลขหนึ่งเราก็ใส่ ใส่ว่าหนึ่งครั้ง และเราก็เขียน เขียนข้างล่างว่าหนึ่งสามสอง ใต้สองร้อยสิบเอ็ด หลังจากนั้นเราก็ลบออกมา ก็จะเหลือเศษเจ็ดสิบเก้า ก็จะเหลือเศษเจ็ดสิบเก้าใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ชักเลขสองลงมา ชักเลขสองลงมา กลายเป็นว่า ตัวที่เราจะหารต่อไปก็คือเจ็ดร้อยเก้ สิบสอง ทีนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสองเนี่ย กี่ครั้งล่ะมันถึงจะได้กี่ครั้งล่ะมันถึงจะได้ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เราก็ลอง ลองใช้สูตรคูณ ถ้าสองคูณอะไรแล้วจบลงด้วย เลขสอง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง น่าจะเป็นเลขหก เราก็หกไปคูณหนึ่งร้อยสามสิบสอง ปรากฏว่าได้เจ็ดร้อยเก้าสิบสองเลย อ่าสรุปแล้วก็ได้เจ็ดครั้งได้หกครั้งครับ หกครั้งได้เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง และเราก็เขียนว่าลบกัน เดี๋ยว เจ็ดร้อยเก้าสิบสองลบกันก็จะเหลือศูนย์ เราก็เขียนซะหน่อยก็ได้ลบกันแล้วเหลือศูนย์ก็ขีดเส้นใต้สองเส้นแต่นี้ครูไม่ได้เขียนไว้ให้ดู หลังจากนั้นเราก็มาสรุปว่าจอจานมีค่าเท่ากับสิบหก จอจานมีค่าเท่ากับผลลัพธ์คือสิบหก เสร็จแล้วตรวจคำตอบอ่ะตรวจคำตอบ เวลาตรวจคำตอบเนี่ยเราเอาคุณสมบัติของการความสัมพันธ์ของการหารกับการคูณมาใช้ นั่นก็คือ เราเอาตัวผลลัพธ์ คูณกับ คูณกับตัวหาร เอาผลลัพธ์คูณกับตัวหารก็คือสิบหกคูณหนึ่งร้อยสามสิบสอง เอาสิบหกคูณหนึ่งร้อยสามสิบสอง หรือเอาหนึ่งร้อยสามสิบสองคูณสิบหกก็ได้ แล้วมันจะเท่ากับตัวตั้งเลย ถ้าคูณแล้วเท่ากับตัวตั้งแสดงว่าผลลัพธ์เราถูกต้องครับ เราสมเหตุสมผลนะเป็นการตรวจคำตอบเวลาตรวจคำตอบก็คือเอาผลลัพธ์คูณกับตัวหาร จะได้เท่ากับตัวตั้งเพราะฉะนั้น สรุปแล้วหน้านี้ให้การบ้านไปทำนะ ข้อ สอง ข้อสองข้อหนึ่งทำให้ดูแล้ว นักเรียนลอกไปตามนี้นะครับ อ้าวส่วนข้อสองข้อสามก็ทำเอาเอง นะเป็นการบ้านนะสรุปแล้ว วันนี้ก็มีการบ้านอยู่ก็คือหน้าสี่สิบสี่นะครับหน้าสี่สิบสี่นะครับขอนักเรียนตั้งใจทำนะครับ เดี๋ยว หน้าสี่สิบสี่นักเรียนทำทั้งหน้าเลยนะ ทั้งหมดก็มีเก้าข้อ ข้อหนึ่งมีเก้าช้อยข้อสองมีอยู่สามช้อยก็เป็น เอ่อสิบสองข้อด้วยกัน ส่วน หน้าสี่สิบห้านี่ยังไม่ได้พูดถึงนะก็ โอเคนะครับเพราะนั้นวันนี้ครูก็ขอ ลานักเรียนไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ